กิติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังร่วมด้วยนายชัชชาติสิทธิพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมหารือร่วมกับภาคีเครือข่ายต่อต้านคอร์รัปชันเพื่อต้องการให้เอกชนเข้ามามีส่วนร่วมสังเกตการณ์ในโครงการลงทุนของรัฐบาลโดยเฉพาะโครงการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน 2 ล้านล้านบาท นายพงเทพเทพกาญจนารองนายกรัฐมนตรีเตรียมเสนอคณะรัฐมนตรีภายใน 1-2 สัปดาห์นี้พิจารณาร่างประกาศเพื่อให้ภาคเอกชนในฐานะผู้สังเกตการณ์ที่ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียในโครงการร่วมกำหนดสเปคร่าง TOR การจัดซื้อจัดจ้างรวมทั้งราคากลางให้โปร่งใส
แต่เขาจะมาตรวจสอบดูแลครับว่าเช่นการทำ TOR เนี่ย นะ TOR ที่คุณทำมาเป็นการกีดกันใครหรือเปล่า นะมีความพยายามกระทำการนะครับ เพื่อจะทำให้ TOR นี้มีผู้เข้ามาร่วมประมูลได้น้อยหรือเปล่า นะขั้นตอนต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ในสายตาของเขา ถ้าเขาเห็นว่าอะไรไม่ถูกต้อง เขาก็แจ้งหน่วยเจ้าของต้นสังกัดก่อน
ด้านนายประมวลสุทธิวงศ์ประธานภาคีเครือข่ายต่อต้านคอร์รัปชันได้เสนอรัฐบาลแก้ไขระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมของผู้สังเกตการณ์ที่ต้องการเข้าไปมีส่วนร่วมตรวจสอบมากขึ้นรวมถึงให้มีการเปิดเผยข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับประชาชนผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ไม่ใช่เพียงแค่การเปิดเผยข้อมูลตามกฎหมายเท่านั้น